สวัสดีครับพี่น้อง กลับมาพบกันเหมือนเดิม ที่เพิ่มเติมก็คือเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับกฎหมายป่าไม้ครับ มื้อนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับประเด็นเรื่องการซื้อขายที่ดิน ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ หรือเขตป่าไม้ นะครับที่บ่มีการออกเอกสารสิทธิ์ตามประมวลกฎหมายที่ดินเนี่ยนะครับ โดยใช้หลักฐานการเสียภาษีภบทห้า หรือภาษีดอกหญ้านะครับซึ่งปัจจุบันนี้เขายกเลิกบ่มีการจัดเก็บภาษีประเภทนี้แล้วนะครับแต่ว่าก็จะมีพี่น้องเฮาบางคนที่เพิ่นยังถือ หลักฐานการเสียภาษีภบทห้าเอาไว้อยู่นะครับ เอกสารการเสียภาษีตาม พ่อแบบภบทห้าเนี่ยนะครับพี่น้อง เขาบ่ถือว่าเป็นเอกสารที่ได้มาตามประมวลกฎหมายที่ดินนะครับ ฉะนั้นนะครับที่ดินที่พ่อแม่พี่น้องครอบครองทำกินอยู่ในเขตป่าสงวนหรือเขตป่าไม้เนี่ย มันจึงมีสถานะ เป็นป่าอยู่นะครับ พอมีสถานะเป็นป่าเนี่ยพ่อแม่พี่น้องจึงบ่แม่นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในที่ดินนั่นนะครับ กรรมสิทธิ์ในที่ดินเนี่ยเป็นของรัฐ นะครับโดยมีกรมป่าไม้เป็นผู้ดูแลนะครับ ฉะนั้นนะครับ สิทธิ์ของพี่น้องเนี่ยที่ครอบครองทำกินอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติหรือเขตป่าไม้มันจึงเป็นเพียงสิทธิ์ครอบครอง ในที่ดินแปลงนั้นๆที่พี่น้องเสียภาษีภบทห้าซื่อนะครับ เมื่อมันเป็นเพียงสิทธิ์ครอบครองในที่ดินแค่นั้นนะครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องมีการซื้อขายกันเนี่ยนะครับเนื่องจากพ่อแม่พี่น้องบ่แม่นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในที่ดิน มันจึงบ่สามารถโอนกรรมสิทธิ์ให้ให้กันได้นะครับ ซึ่งสิทธิ์ครอบครองของพ่อแม่พี่น้องเนี่ยนะครับมันบ่สามารถที่จะยกมาโต้แย้งกับรัฐได้นะครับเช่นนะครับผมยกตัวอย่างพ่อแม่พี่น้อง อ่าที่ครอบครองทำกินใน ที่ดินป่าสงวนหรือที่ดินป่าไม้นะครับถ้าครบสิบปีจะอ้างว่า จะต้องได้กรรมสิทธิ์เหมือนกันการครอบครองปรปักษ์ในที่ดินเหมือนพวกโฉนดนสามตรงนั้นอ้างบ่ได้นะครับพี่น้องพี่น้องจะครอบครองกี่ร้อยปีพันปีตราบใดที่มันเป็นป่าสงวนอยู่นะครับ พี่น้องก็เอามาอ้างโต้แย้งสิทธิ์กับรัฐบ่ได้คือเก่านะครับ แต่สิทธิ์ครอบครองของพี่น้องที่ทำกินอยู่ในป่าสงวนหรือว่า พื้นที่ป่าไม้นี่พ่อแม่พี่น้องนี่สามารถอ้างสิทธิ์โต้แย้งกับชาวบ้านนำกันได้หรือเอกชนนำกันได้นะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับสมมติว่า พ่อแม่พี่น้อง ครอบครองทำกินอยู่ในพื้นที่ป่าสงวนหรือหรือพื้นที่ป่าไม้นะครับมีการปลูกพืชผลทางการเกษตรนะครับวันดีคืนดีมีบุคคลอื่นบุกรุกเข้าไปทำลายทรัพย์สินของพี่น้องนะครับหรือไปแย่งการครอบครองที่ดินกับพี่น้องเนี่ยนะครับคนที่ครอบครองคนแรกย่อมมีสิทธิ์ดีกว่าสามารถไปยื่นฟ้องดำเนินคดีกับบุคคลที่บุกรุกได้ ประมาณนี้นะครับ ฉะนั้นนะครับ เมื่อพี่น้องรู้แล้วนะครับว่าการซื้อขายที่ดินในป่าสงวนมันบ่สามารถที่จะโอน กรรมสิทธิ์ได้เพราะว่ากรรมสิทธิ์เป็นของรัฐนะครับบ่แม่นของพี่น้องนะครับฉะนั้นพี่น้องท่านใดที่จะเข้าไปซื้อ ที่ดินในเขตป่าสงวนหรือเขตป่าไม้ก็ต้องคิดให้ดีนะครับซื้อแล้วเฮาก็บ่ได้ กรรมสิทธิ์ในที่ดินนะครับเพราะว่าในพื้นที่ป่าสงวนเนี่ยโดยหลักเนี่ยนะครับเขากับรัฐเขากำหนดขึ้นมานะครับให้เป็นพื้นที่ ที่เป็นสมบัติส่วนรวมของคนทั้งประเทศนะครับเพื่ออนุรักษ์ สภาพพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์เอาไว้นะครับให้เป็นสมบัติส่วนรวมของคนทั้งประเทศนะครับ ตามกฎหมายแล้วบุคคลใดบุกรุกเข้าไปครอบครองทำกินในเขตป่าไม้หรือเขตป่าสงวนเนี่ยมันเป็นความผิดอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่ารัฐเขา แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องก็คืออนุโลมผ่อนผันให้ทำกินในพื้นที่ป่าไม้ หรือพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติภายใต้กฎเกณฑ์กติกาหรือเงื่อนไขต่างๆนะครับ ฉะนั้นนะครับการซื้อขายที่ดินในป่าสงวนหรือพื้นที่ป่าไม้เนี่ยนะครับบุคคลใดที่บ่ได้รับสิทธิ์ในการอนุโลมผ่อนผันเนี่ย นะครับหากมีการตรวจพบภายหลังอาจจะถูกดำเนินคดีได้เหมือนที่เราเห็นเป็นข่าวอยู่นะครับว่า บุคคลนั้นบุคคลนี้บ่บ่มีสิทธิ์ ได้รับการอนุโลมผ่อนผันให้ทำกินในป่าสงวน หรือในพื้นที่ป่าไม้ก็จะถูกดำเนินคดีนะครับดังที่เราเห็นข่าวอยู่เรื่อยๆนั่นแหละครับผมเพราะว่ารัฐเนี่ยนะครับ เนื่องจากว่าเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในเขตป่าสงวนเนี่ยสามารถที่เขาจะเข้าไปบริหารจัดการในพื้นที่นั่นนะครับมีสิทธิ์ที่จะไป ฟ้องร้องดำเนินคดีกับบุคคลที่บุกรุกป่าสงวนบุกรุกป่าไม้นะครับหรือบุคคลที่ เหตุผิดเงื่อนไขในการ ทำกินในเขตป่าสงวนต่างๆนะครับนี่แหละครับก็เอาความรู้ด้านกฎหมายป่าสงวนมาฝากกันนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับพี่น้องท่านใดเข้ามาชมคลิปถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดแชร์นะครับก็จะได้นำความรู้หลายๆเรื่องมาบอกเล่าให้กันฟังนะครับเพราะว่าจะเป็นข้อกฎหมายหรือว่ากิจกรรมดีๆของงานด้านป่าไม้นะครับที่เป็นประโยชน์กับ พี่น้องนั่นแหละครับเอามาฝากกันสำหรับมื้อนี้ก็คงมีเพียงแค่นี้สวัสดีครับ